ให้กำลังใจปั้นจั่น ปรมะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกค่ะที่โด่งดังมากๆ แต่กลับซึมเศร้าเข้าเล่นงานแล้วล่ะค่ะ ต้องทานยาประคองอาการมีผลกับสมรรถภาพอีกด้วย ใครเลยจะทราบล่วงหน้าล่ะคะว่ามุมหนึ่งของนักแสดงระดับพระเอกแถวหน้าของช่อง มีความหมองหม่นปนความทุกข์ในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวทำให้เจ้าตัวต้องเผชิญกับโรคสุดฮิตที่เรียกกันว่าโรคซึมเศร้านั่นเอง เรากำลังพูดถึงศิลปินชายมากความสามารถนั่นก็คือปั้นจั่น ปรมะค่ะ เป็นอดีตนักร้องบอยแบนด์ที่โด่งดังใน ยุค 90 ซึ่งกว่าจะมีวันนี้เขาก็เคยผ่านเรื่องราวดราม่ามาแล้วสาหัส และแล้วเขาก็มีโอกาสได้พูดถึงสิ่งที่ฝังลากอยู่ในจิตใจลึกๆของเขามานาน โดยเผยว่าขณะนี้จะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ เพราะว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้า โดยปั้นจั่นเล่าว่ามีช่วงหนึ่งที่ตัวเขาหายไปเลย เพราะปัญหานั้นมันมีแบบสะสมมานาน ตั้งแต่ดราม่าในแต่ละลอกแรกที่เจอมาก็คือทำให้จิตตก ไม่อยากทำงาน ไม่อยากเจอใคร ไม่มีพลัง อยู่ในห้อง อยากจะอยู่แต่ในห้องอย่างเดียว ปิดไฟ ปิดม่าน ไม่อยากทำอะไร จนแม่บอกว่าไม่ให้ล็อกห้อง แต่เมื่อออกมาทำงานเจอผู้คน ก็ต้องทำตัวร่าเริงเหมือนไม่มีอะไรขึ้น แต่พออยู่คนเดียวมันก็เป็นอีก จนจริงๆแล้วเนี่ย สาเหตุมันเกิดจากความเข้าใจผิดในการสื่อสาร พอคนเข้าใจเป็นแบบอื่นทำให้เราเองก็จิตตก เคสตัวเองถือเป็นเคสแรกๆที่เกิดขึ้น ในตอนนั้นเนี่ยออกมาแก้ตัวแก้ข่าว แต่ทางผู้จัดการบอกว่าอย่าเลย เดี๋ยวจะมีความต่อยาวสาวไปอีกเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อมองในทางกลับกันเราไม่มีโอกาสแก้ต่าง ไม่ได้พูดเลย ตอนนั้นจึงเลือกที่จะนิ่งให้กาลเวลามันตอบทั้งหมดเองในช่วงนั้นก็คือคงทำงานตามปกติแต่ไม่พูดจาไม่สุงสิงกับใคร ไม่อยากให้ใครมองเรา คือก้มหน้าก้มตา ท้าวางอยู่ก็จะหลับอย่างเดียว พอกลับมาบ้านก็อยากจะนอน เป็นอาการที่อยากอยู่นิ่งๆ แหมเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ย เจ้าตัวก็ถือว่า ค่อยๆฟื้นฟูตัวเองในระดับหนึ่งค่ะ ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มปั้นจั่นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ